มากขึ้น ตรงนี้ครับ
อืม
ในเมื่อเรากินเข้าไปยาต่างๆ มนุษย์มนุษย์ มนุษย์เป็นชีวเคมี แต่เราไปเอาสารเคมีมารักษา นึกออกนะครับ
อืม
ฉะนั้นก็เลยต้องคุยกันว่า มนุษย์คืออะไรเราต้องเข้าใจมนุษย์ก่อน มนุษย์อยู่ในกลุ่มสัตว์กินพืชและเลี้ยงลูกด้วยนม ฉะนั้นเราจะเห็นว่าช้างม้าวัวควายไม่เคยป่วยเลย ช้างม้าวัวควายตากฝนตากแดดไม่เคยเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนไอจามน้ำมูกไหล มันกินน้ำในห้วยหนองคลองบึงไม่เคยเป็นบิดเป็นไทฟอยด์เป็นอหิวานกมาเกาะควาย ไม่มีควายเป็นไข้หวัดนก ยุงมากัดควายไม่มีควายเป็นไข้เลือดออก ควายไม่ได้ฉีดวัคซีนควายก็ไม่ใส่แมสควายไม่เคยเป็นโควิดสักตัวเดียวทำไมควายจึงไม่ป่วย เพราะควายเป็นสัตว์กินพืช องค์ประกอบในเซลล์จึงมีความเป็นด่าง จึงไม่สามารถจะแพร่เชื้อไวรัสต่างๆได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นไข้หวัดไข้หวัดนกไข้โควิดไม่เป็น และไม่เป็นโรคต่างๆอะไรทั้งนั้น เพราะมันเป็นสัตว์กินพืช แต่มนุษย์เนี่ยอยู่ในกลุ่มสัตว์กินพืช แต่เราไม่ได้กินพืชร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนช้างม้าวัวควายนะครับหลวงปู่
อืม
เรามีพืชอยู่ประมาณห้าสิบหรือหกสิบ เรามีโปรตีน โปรตีนคือเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยประมาณแค่สามสิบ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตคือแป้งข้าวข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวซ้อมมือประมาณยี่สิบ ช่วยช่วยช่วยจำด้วยนะครับจะได้จะได้เวลาดูแลท่าน
ครับ
ทีนี้ที่ป่วยกันเนี่ยเนื้อสัตว์โปรตีนมากเกินไป และพืชผักควรจะมากกับน้อยเกินไป ตรงนี้นะครับหลวงปู่
อืม
และคาร์โบไฮเดรตข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวซ้อมมือเป็นอาหารเป็นข้าวเป็นธัญพืชที่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เพียงพอ แต่เราไปเจอของหวานขนมผลไม้ ไอ้ความหวานเนี่ยจึงทำให้เลือดมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้น จากของหวานด้วยจากผลไม้ด้วย ทีนี้ในผลไม้นอกจากจะเป็นน้ำตาลที่มีรสหวานของผลไม้แล้วเนี่ยเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ ก็ปลูกด้วยปุ๋ยเคมีใส่ฮอร์โมนเร่งพืช เพื่อให้ลูกผลไม้นั้นใหญ่ขึ้น และใส่ซุปเปอร์เคคือสารเร่งหวาน ไอสารเร่งหวานที่เรากินแล้วผลไม้มันหวานมันอร่อยเนี่ยไอสารเร่งหวานซุปเปอร์เคตัวเนี้ยอันตรายอันตรายมากกว่าเชื้อโรคไออันตรายมากกว่าโซเดียมคือเกลือมากกว่าชูรสถึงสิบหกเท่า เดี๋ยวขอโทษนะครับ ทีนี้หลวงปู่ไม่ได้ป่วยเพราะเชื้อโรค คือคนป่วยไปโรงพยาบาลจะมีสี่พวกนะครับ พวกที่หนึ่งคือคนเกิดอุบัติเหตุ ควายขวิดหมากัดงูกัดน้ำร้อนลวกไฟไหม้ถูกยิงถูกฟันรถคว่ำรถชน อันนี้คือป่วยเพราะคนปกติเนี่ยโดนอะไรมา เช่นโดนทุบโดนตีโดนมีดบาดโดนรถชนตกต้นไม้ อันนี้คือคือจริงๆคือคนปกติ กลุ่มที่สองไปคลอดลูกปลุกฝีถอนฟันฝากครรภ์ฉีดยาผ่าตัดทำหมันเลเซอร์ไปเสริมจมูกไปทำตาสองชั้นกินยาลดความอ้วน นี่ก็คืออีกกลุ่มหนึ่ง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเชื้อโรค เป็นไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดนก ไข้เลือดออก มาลาเรีย ไทฟอยด์ อหิวา โรคซาร์ โรคเอดส์ ไวรัสตับอักเสบ ไวรัสโควิด หลวงปู่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ครับ หลวงปู่อยู่กลุ่มพันธุกรรมและโภชนาการ
อืม
คือกินอาหารผิดครับ ผิดสัดส่วนไม่เกี่ยวกับเชื้อโรค ไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ไม่เกี่ยวกับอะไรเลยครับ
อืม
ทีนี้เดิมทีเดียวหลวงปู่ป่วยเป็นอะไรครับ ที่ใช้ยาโรงพยาบาลครับ
รูมาตอย
รูมาตอยด์
อ่า
อ่ะทีนี้คำว่ารูมาตอยด์ก็คือมีอาการปวดที่ขา
อ่า
นึกนึกออกนะครับ
อ่า
ทำไมต้องปวดขา ก็คือมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ยืนตัวตรง นั่งก็ตัวตรง เดินก็ตัวตรง ฉะนั้นส่วนขาเนี่ยจึงเป็นส่วนจึงเป็นส่วนที่สมมุติว่าถ้าผมไปตักน้ำในคลองมา ถ้าผมเอาน้ำทิ้งเอาไว้ ตะกอนของน้ำจะตกอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับหลวงปู่
อืม
ข้างบนจะใส เช่นเดียวกันครับ หลวงปู่ฉันอาหาร พวกน้ำตาลต่างๆ ปฏิกิริยาของกรดต่างๆ ในการปรุงรสชาติอาหารต่างๆ แม้กระทั่งโปรตีน ก็จึงตกค้างมาสู่ข้างล่าง ทีนี้ไอ้มวลกระดูกของเราเนี่ย มันทำหน้าที่ในการปลูกถ่ายอวัยวะ และควบคุมการทำงาน และควบคุมให้มีภาวะของความเป็นกรดเป็นด่าง ขั้นพอกรดลงตกมาสู่ส่วนล่างส่วนปลายขออภัยนะครับ ปรากฏว่าไอ้มวลกระดูก ในมวลกระดูกมีอะไร มีซีเนียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส กำมะถัน แคลเซียม มันเลยสลายแคลเซียมออกมา เพื่อที่จะให้บริเวณที่เป็นกรดนั้นน่ะ บริเวณส่วนนั้นน่ะ ให้เป็นด่าง
อืม
เพื่อที่จะไม่เสียหาย แต่ปรากฏว่ามัน มันสลายออกมาอยู่ตลอดเวลา กระดูกเสียมวลก็เลยปวด ปวด ปวดขา ปวด
อืมอืม
แข้ง ตอนนี้ พอหลวงปู่ปวด คนที่เป็นหมอก็บอก อ๋อ ปวด แต่เขาไม่ได้พูดว่าหลวงปู่ปวดเพราะอะไร รู้แต่ว่ามีอาการปวด รู้แต่อาการ แต่ไม่ได้รู้ถึงที่มาว่าปวดเพราะอะไร ก็เลยจัดยาให้ฉัน พอหลวงปู่ฉันเข้าไป เออ เฮ้ย ยามันดีเว้ย ปวดก็หายปวดว่ะ แต่ถามว่าหลวงปู่หายปวดเพราะอะไร ยานั้นคืออะไร ยานั้นคือสารเคมีสังเคราะห์ขึ้นมาเป็นยา ไปกระทำต่อแอคซอล แอคซอลคือเซลล์สื่อประสาท ปรากฏว่าเซลล์สื่อประสาทเสื่อม ก็เลย เออ ไม่ปวด แต่หลวงปู่ไม่ได้ หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ถ้าหลวงปู่ฉันเพียงไม่กี่วัน แล้วหายปวด เช่น อย่างบางคนวิ่งชนเสาหัวโน อาจจะปวดหัว กินยาไม่กี่วันก็หาย ถูกผึ้งต่อยต่อต่อยตะขาบกัดมดกัดและปวด กินยาแก้แพ้เม็ดสองเม็ดก็หายปวด นึกออกไหมครับ หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน กินเพียงวันสองวันไม่เกิดผลกระทบ แต่หลวงปู่เขาให้ยาหลวงปู่ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นหลายปี นึกออกไหมครับ และยานั้นไปไหนต่อครับ เข้าไปทำลายระบบประสาทรับความรู้สึกเข้าไปทำลายองค์ประกอบของมวลกระดูกเข้าไปตกค้างที่ตับที่ไตในขณะเดียวกัน ยาเหล่านั้น มีภาวะของความเป็นกรดพอตกค้างที่ไตปุ๊บไอ้ไตมันก็มองว่านี่คือสิ่งแปลกปลอมไตพยายามจะขับออกเราจึงรู้สึกปวดท้องท้องฉี่นึกออกไหมแต่แทนที่เราจะดื่มน้ำ
อืม
เรากลับเข้าใจผิดว่าเฮ้ย กูปวดฉี่มากเนี่ยเป็นเพราะไอ้น้ำนี่เว้ยต้องไม่ต้องกินมัน นึกออกไหมครับแต่แทนที่น้ำจะล้างกรด กลับไม่มีน้ำ แต่แทนที่ร่างกายจะไม่มีกรดกลับมีกรดนึกออกไหมครับเพราะกินเพราะกินแล้วมันหายปวดอ่ะนึกออกไหมครับ
อืม
ฉะนั้นอันเนี้ย ก็เลยอธิบายให้ให้หลวงปู่ฟังคร่าวๆนะครับ
อืม
ก็เลย